กินดี
อืม
ดีกว่าภาพเนี่ยสารที่วิตันดีเลยหวานผมผมเป็นดาราพี่น้อง
อืม
อืมแก่วะ แก่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไกลพี่น้องทั้งไกลต่างประเทศหรือในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อมาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับกับบ่าวแดก แล้วก็มากับ
จอตูนจอจริงเกี้ยงครับ
ไม่ชัดเจนครับอันนี้ซอโข่งซอกินเกียงมากล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวหยังเฮา
หนึ่งปลา ตัดไอ้
เอาขอขอขอลิ้นเหล่ากันจ้อง
ต้มตัดไอ้ตะแบนลวดไอ้อะแบนต้มตัดต้มตะแบนครับหัวปีมะละ
บอกไป เอาเอาเอา
เหมือนเดิมครับพี่นอนแก้ว
อืมโอ้ก็บ่หลายดอกผมเอาพอส่ำนี้ล่ะ
มา
พอได้กินข้าวแซ่บเด้อพี่น้องเด้อเป็นยากินเป็นยาเด้อพี่น้องเด้อ
มาแจ้ง
มักหยังล่ะหลายอย่างอยู่ตัว
มะละจีนกหัวปีลวก
อืม เอาเอาขอดื่มน้ำยาก่อน อืม
ด้านดี
โอ้ อย่างดีเลยพี่น้องมาเอาอีกหน่อยบ่นี่
น้อยครับน้อยเดียวบ่หลายต่อแต่เต้า
พอแก่ข้าว
ครับน้อยเดียว
ข้าวปลาบ่
ครับบาทน้อยบ่หลายครับ
อืมก็เอาซ้ำกันนั่นล่ะพอพอได้กินข้าวแซ่บอืม โอ้ยังมันมาอย่างไรเนี่ย เออคือเป็นแต่กินยากแต่โคงเป็นไง โอ้ย
แจ๋ว
กินยากโอ้มือต่อไปคุณยายมึงกินน้ำมันเนาะพาใส่เริ่มไปแล้วบ่
มันไม่ บ่แม่นครับมันเย็นมันเย็นอากาศมันเย็นมันกินได้
โอ
ตอน้ตากแดดมันร้อนนี่กินได้
เออเอาเอาแล้วแต่ไปเอาป้าเฮามาพี่น้องมางับเข้ามาบัดนี้งับเข้ามากินข้าวกินน้ำกัน
มามาครับตอนเช้าครับ
ตอนเช้าตอนเช้าหนึ่งปลา
เห็นปลา
ฮ้อนๆควนหวมๆอยู่ตัวเมื่อกี้นี่ มาเฮาบัดนี้มาพี่น้องเด้องับเข้ามา แก้วกับแก้วยังยกไปเพิ่นเบิ่งแหน่พี่น้อง
เจ้าตำ
แก้วเออตามนั้นละ แก้วอันหยังเอิ้นน่ะแก้ว
เจ้าตาติดไอ้ตาพา
อืม มามาลุยเลยข่อยกินกินกิน อืมแก้วกันละ อืม อืม นี่ จานนี้อ่อนๆนี่อ๋อ นี่มันอ่อนเนี่ยอืม อืม ต้มผักแป้งก็มี ลวกผักก็มีหลายอย่าง
นี่มากินมาแจ้งมาตัวว่า
อืมกินเลย ปลาตัวนี้พี่น้องปลาตัวละโลกว่าปลานิ่น เดี๋ยวกวงคนอยากพี่น้อง เพิ่นมักกิน ว่านส้นกินต้มปักควาตัวว่านนี่ทั้งซื้อน้ำบ่ทันตัว
ครับ
เป็นไงเนี่ย ต้มผัก
เดี๋ยว รถจับมาจับไว้อะไว้เนี่ยรถจอดเลย
หืม
รถจอดตั้ม
อืม
นี่บัดนอนเลย อายุผมสามหกปีแล้วนอนสามหกปีครับเต็มเบี้ย
หืม
สามหกปีอายุผม สาม
อืม
ตั้งแต่อายุอายุหลาย เดี๋ยวมาแกะ
อายุเพิ่นจักปีกว่า
สามหกครับ
เกิดพศอิหยัง
สองเก้า
สองเก่าได้พี่น้องเด้อเพิ่นถามมาหลายคนอยู่ว่าเพิ่นอายุจักปี
ต้นแค่
คนแคะบ่
บอกว่าน้ำหมดน้ำปลาน้ำไม่ มันอยู่ในตอนนี้
จักบ่หยังผมก็ฟังบ่รู้เรื่องคือกันเด้อพี่น้อง
เกิดมาตำรวจน้ำปลาตามน้ำไม่ มันอยู่ว่าไง น้ำปลาตามน้ำไม่บ้านเขาเหรอถึงมาแล้วน้ำมันน่ะตัวในตัวเตี้ย มันอยู่ว่าดืดบ้านนี้มันดืดอยู่มา
อืม
น้ำตัวน้ำน้ำตัวน้ำนี่ครับ
เกือบบ่ยังเป็นคนวางซั่นบ่ บ่
น้ำตัวน้ำปลาเนี่ยตายว่าไม่เนี่ย
น้ำปลาตาหน่อไม้
น้ำมันน่ะ
อิหยัง
เกิดมาน้ำมันน่ะมัน
ตำหน่อไม้นี่บ่
มันมันอยู่มาใน
<laughs> โอ้แนวไหนเนาะพี่น้องได้ฟังเอารถ บ่าวแดกก็งงคือกันล่ะบางเรื่อง
เกิดมาตำตัวน้ำปลาตาว่าไม่
อืม อืมอืมอืม
ว่ามันอยู่มาในบ้านนี้
อืม
นี่มันดืดตื่นน้ำนี่แหละครับต้นแค่
อืม ไปเลยแล้ว หันมาทางพี่ไหม อืม กินมาเลย กินให้พี่น้องเบิ่งได้บ่ได้ไปลักดีกินเนี่ย
ด้านมา
มันกลางป่าอืม อ่ะสิแปลเพิ่นฟังบัดนี้ <coughs> เพิ่นว่าเพิ่นเกิดมาซ้ำขวดน้ำปลาเพิ่นว่าตามขวดน้ำปลาตาหน่อไม้ ใหญ่มาส่ำนี้ก็บุญแล้วเพิ่นว่าแม่นซี่บ่
นะครับ
อืม ก็กับชั่วสิ ชั่วสิถอดรหัสเพิ่นได้พี่น้องเด้อนั่งคิดนั่งเออเข้าใจแล้วบัดนี้ สอนชุดออกก็ได้เด้อลุง
ได้ครับ
ข่อยสอนชุดเอาโลด อืม เอาเอาโลดมันยังเป็นนั่นมันมุน ว้าผมพักก็แสบพอดีแต่คง
มันกินไปแล้วตอนนี้มารับครับ
อืมทองเจ้าบ่รับ
แม่น
เออทองแล้วบ่รับด้วยครับแล้วหย่ำก็บ่แหลกน้ำดอกเพิ่น
ติดแถว เนี่ยเดี๋ยว
กินกินคงกิน
อื่นแต่ว่าได้อื่น
อึ้งก็บ่ได้แม่นบ่
แม่นับบ่ออกตัวที่สามมันต้องบ่ออก บ่มี
ฝนบ้านฝนบ่ตกเลยพี่น้องเด้อตกพอส่ำนี้ล่ะพอ
ก็ดินเบียด <laughs> ดีๆแม่นครับ
บ่เปียกจ้อย เพราะอั่นคือยังเหี่ยวจักจั่นนี่พี่น้อง บ่ตกแรงบ่บ่ตกเอาซะเลยล่ะพี่น้อง ขาดหยังบ่
หึ
ขาดหยังบ่
อ๋อ ดาบดู
ขาดหยัง
ลึก
ปลาแดก
ฮะ
ขาดหยังน้ำปลาบ่
มาแม่น ลืมเบาบ่ตื่นในคลิปไอ้เนี่ยในกล้องยูทูบนะ
อืมอืมอืม ลืม
เดี๋ยวมัน นอนรับได้มาคลิปนี้
อืมว่าแล้วบ่
น่าจะว่าแล้วนี่
เอาเอาว่าเลยเหรอ
ได้มาคลิปนี้ ตด
<laughs> กดได้บ่ว่าตดเด้กดกด
กด
อ่ะ
ตับตะไตตับตะดิ่ง
กดกดไลค์กดแชร์
ตัวใจกดแก้เบนั่นไตตับเบ้าเดี๋ยวตูนตอนนี้เตียนเนาะพี่น้อง
อืม อืม แม่นแหละครับ
คลิปนี้
เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดการทำ
ไอ้ เบนั่นไตเตียนตามตั้มครับนอนครับ
อืม
ยืมดาว
ลืมข้าวพี่น้อง
คุยยันอึ้งอยู่
คุยเรื่องอื่น
จนดาบมืดมากเลยนอนครับมืดมากเลย
อืม อืม
หนาวมันมืด
หนาวเบิดมือพี่น้องหนาวตัว
หนาวดีอากาศเย็นเนาะ
อืม
เรามาครับเจอมากินน้ำน้ำน้ำนอนครับ
อืม
ไว้แล้ว
เชิญมาครับเชิญมาพี่น้องมากินข้าวนำกันสวยแล้วว่าซั่น กินน้ำไปน้ำเลยพี่น้องเนาะ ย่างดิ
แก้ว
อ้าวเนี่ยอืม เขาบอกว่าสกินคอยแน่สิเว้านี่แก้วนี่นะ
ครับ
กินให้เบิด
ครับ
สดเอาก่อนอืม เนื้อมันระวังดูก
ก้านปลา
อืมระวังงางปลา โอ้น้ำยาทำงานว่ะ ท้องของท้องวาบๆเลยค่อย
ไอ้อุ่นเลยเหรอ
บ่แม่นอยู่ กินแล้วอ้วนฮ้อนอุ่นเลย ผักกินได้บ่เนี่ยลวกผัก
ครับ
กินข้าวกัน ก็กินสุกกินดิบนำเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าจะให้กินแต่ดิบหลายก็ได้ อาทิตย์ละเที่ยสองเที่ยก็ได้ดอกครับเนื้อ
รถตับ
หึ
รถจับ
<laughs> อิหยังก็บ่ฟังบ่รู้เรื่องกันนะ
รถตับ
อืม บ่เป็นดอก
อืมลมมาแล้วลม ลมหนาวลมฝน
สดกินง่ายๆยังข่อยนี่สดกินโลด
เนี่ย
อืม ยังกันนิ้วยังกัน
แหวน
โอ้ ปัดอีโด โอ้ของแท้บ่ละโคงนี่
แกครับ
แม่นบ่
แมน
โอ้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เราเนี่ยนานนุ่นเทียบ
ปลาตัว
ผมมาใส่เบิ้ลซื้อ
บุ้ยมาตรฐานมาตรฐาน
งาน แก้ว
ลุยปลาตัว
ลุยครับ
นี่ท้องใส่เลยพี่น้องเบ้าแดกคือบ่มีคือยังเบิดเนาะ
ผมมาใส่เบิ้ลซื้อมันมันอีบี้
อื
ใจมันเดีย แม่แม่เบิ้ลตอนเนี้ยผมไม่ว่า
อืม
เอาไปผมบ่
ใส่ออกงาน
แต่ว่านั่นนั่นเดี๋ยวครับใจเที่ยวไว้เราอยู่ที่วิทย์เราวนเอา
อืมอืม
แต่ว่าอันนี้ครับพี่นอนกินดี
อืม
ดีกว่าภาพเนี่ยแต่ที่วิตันดีเลยวันผมผมเป็นดาราพี่นอน
อืม
อืม แกวะ แก เนี่ย อืม
โอ้ยพี่น้อง เอาเอาเอา เอาที่สบายใจ อันนี้แกพอนี่เอา อันนี้ไม่ต้องแก เอาเอา กินน้ำเด็ดน้ำหัวน้ำไปแหละพี่น้อง เขากินน้ำ
โอ้ยมันเต้นมาดีจัง
มาแข่ง
มันเจ็บไหม
กินแล้วแซ่บไปกิน อืมเอา พี่เดียว เอาไปกิน
ครับ
อืม เอ้ามีผู้สาวไปเพิ่นถาม
บ่ครับเอามีครับ
บ่
มีเลย
อืม
มีอันตัวมานี่มีทีมีแล้วตัวตับ ตัวตายอีกแต่ละ
โอ้
ให้เบอร์ไปแล้วได้ยัง
แต่ว่าอย่างบ่พี่น้องผมฟังมันบ่ทันละ ผมจักแต่ว่าผู้ชายอิสระ
ไรเอียดครับตัวตับอีกเดียวละ
อืมบ่มีเมียนำเพิ่นดอกเด้อพี่น้องเด้อ อืม
โอ้ยยังไงเด้อแม่ แม่บ่มีแต่แบบมีฝนเชื่อมปึ๊บ เมื่อปึ๊บเลย
อิหยัง
ฝน
อืม
มันมีแดดเลย หนาวไปตามมือเลยนะมือมือ
อาบน้ำบ่ล่ะเมื่อคืนนี่
อาบ
หืม
มือขึ้นน่ะ
อืม
อาบตอนเช้าครับหนาว เจ้าก็สบายกินยาเรื่อยอ่ะ แล้วจะบอกว่ากินเรื่อยเอ้ย
อืม
ไม่ขาดเลย เต่าตำเตียนนึง กินยาเรื่อย
อืมกินข้าวกินข้าว <coughs> ปิ่นทางก่อน
ครับ
เอาเนื้อไม่เรากินแต่แซ่บกันนะพี่น้องอ้าว มันฮ้อนหวนอยู่เด้เนี่ยควนทวนๆอยู่เนี่ย กินระวังกลาง
ครับ
แซ่บเลยพี่น้อง ลวกกันไม่ได้ลวก
ลวกมันมันดิบๆเออ
อืม
เราใจอ้อมกบนี่มันแซ่บนะ
อืม
อ้อมกบ
ความกบอยู่ไหน
นาเจ้าของนะ
เรากินอยู่บ่กบ
กินแล้วอ้อมเนี่ยแซ่บได้มาแจ้งตอนแซ่บเลยเขาเบี้ยหลายนัวนัว
อืม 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 เดี๋ยวเดี๋ยวหามีคนมาขายให้เรา ซื้อเลยอ้อมกบเฮา ซื้อมาอ้อมกินเฮ็ดเป็นบ่เจ้า
บ่
<laughs> บ่เป็น อืม
แล้วอ้อมแล้วแต่ให้แล้วอ้อมให้ นัว
วันนี้เฮ็ดอ้อมกบเป็นสิได้ออกมา ให้ถ่ายทำให้เจ้าเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งซั่นเด้
เราจะเป็นหลักเท้าอ้อมชมหลักเท้านี่แหละ
คักพี่น้อง ข้าวครับเนี่ย
อืม
งั้นอ้อมเบิ่ง อืมปื้อ
อืม
อืม ไม่ใช่กินข้าวไปไม่ใช่
จำไว้ตอนต้องไม่รอบที่สองให้กินให้หิว
อืม
ให้นายกินเอาละ
อืม คักแต่โขงกับข้าวแม่
เสียไปแล้ว
อาหารอีสานบ้านเฮาเลยพี่น้องกินจังซี่ล่ะเฮา กินสุกแน่ดิบแน่น่ะพี่น้อง
แต่ปลานี่น่ะกินแล้วมันตลาดเด้แต่ว่า ตะหัวปลาเนี่ยกินตลาดหัวปลานี่น่ะ
อืม
ตาปลาเนี่ยอยากกินไม่ได้กินแล้วตาเป็น บอดกินตาเลยน้ำมือ
<laughs> อืม
มันไม่มือ
อืม อืม
นี่นั่นกินบานทุน
อืม
อืม
เอ้า
ครับ
เฮาบ่ได้มาถ่ายไว้เด่นบ่
เนื้อมันว่า
อืม
ครับ ดูสิ
เว้ย
แบบนี้เนี่ยแบบเต็มทำอะไรนี่มันจะได้ จุจี้เขา
เอฟ ซี
จุจี้ครับพี่ครับเนี่ย
ปลาตัวใหญ่ๆว่านเนี่ย
ดูดู
ข่อยบ่มักต้มแหม
แต่มันเช้าบานนี่น่ะ
อืม มันต้องนึ่ง
นั่นเอาให้แซ่บ เนื้อเนื้อคำแท้ตาเออตาแท้ที่
แพ้ค่า
อืม เนื้อตานี่มันมันมือ
อืม
นี่กินแบบมันเนื้อเบาเลย
กินหยังได้ก็กินอันนั้นละ
แบบ อืม
โอ้คักเว้ยโขงสุดยอด
ครับครับครับ
นึ่งปลาไหม บ่ได้กินโดนมากินแซ่บตัว <coughs> โอ้ย <coughs> เว้ย <coughs> โอ้ย
จะมาเจ้า
อืม อืม มันกินแตะดูกมันแท้บ่มีบ่เนื้อมันอยู่ทางเลย
นี่นี่ดิ
บ่ อืม
ด้านนี่
ฮะบ่
ครับ
<laughs> ย่างดี มึงจะบอกมึงก็บอกไงแหม่ อืม หัวมันก็แซ่บเรื่องของแต่ว่ามันเล่มบ่ได้หรอก
แก้ว <laughs>
<laughs> โอ้ยอิ่มสิอิ่มเลยเด้อของไปไป
มันอิ่มเอ่อ
หืม
อิ่มมัน
ก็บ่บอกตะโดนเนี่ย หืม อิ่มก็บอกตัวไม่ได้ตัดคลิปตัดหยังไปมันโดน ข่อยอิ่มแล้วจะอิ่มไปให้มันกินให้อิ่ม
เออ
อืม
กินมาเมื่ออีกหน่อยมันหลาย
มันหลาย ตัวใหญ่นะตัวละโลก
ดูดูดูนั่นนั่น
โลกกลัวมันเมียข่อยซื้อมา
ครับ
เพราะอะไรข่อย อิ่มแล้วเจ้ากินไปเลย อิ่มไป
อิ่มแล้ว
โอเคบอกอ่าอืม
กินน้ำมัน
เอาคนซื้อได้ไปหน่อยเด้อ
อิ่มอีก ตัวรั่ว
กินน้ำเด้อ
นั่นฝนมาแล้วเลยฝนมาแล้ว
ฝนตัวนี้
มันมือ
ฝนตกแห้งกับบ่แห้งคอยกับบ่คอย เอิ้นแห้งกับบ่แห้ง ตกพ่อกระเทิดนี่ อึ้งกับบ่ออก
บ่แล้วอึ้ง
ตั้งอึ้งเขามากกับบ่ได้กินนะพี่น้องเอ้ยมันบ่ออก อืม เอาไป
เอาละครับ
<coughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้ได้อพี่น้องเด้อ หันกิแลท่าทางของพวกผมบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมขอขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อมื้อเฮ็ดหยังสู่กิน ก็ท่าเบิ่ง ก็ ส่ำนี้แหละพี่น้องลืมความเว้าคือกันล่ะเอ้าสวัสดีครับมาเลย
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ อิ่ม